วันเสาร์ที่ 27 กรกฎาคม 2567 เชิญชมการจุดบั้งไฟที่บ้านสว่าง ตำบลโนนกาเลน อำเภอสำโรง จังหวัดอุบลราชธานี รายการบั้งไฟ เหนือฟ้า นครเมืองน้อย ปลายฟ้านครดง อ.วัชระ ฮอนกฮูกตาโต เพชรบ้านทุ่ง แบงค์ทอง สิริพร เก่งเจริญ สจ.เขียว ดาวดวงใหม่ กระรอกน้อย ส.แท็กเตอร์ ชัยเมฆา ส.ราชวงศ์ หนุ่ม กทม. ดวกเป็นดวก วุฒิชัยเบิกฟ้า อานุภาพเบิกฟ้า ละอองดาว เพชรล้ำฟ้า เพชรน้ำคำ ผู้น้อยลอยลม เทพประดิษฐ์ ตุลาการชุดใหญ่